อ่า เรามีเรือ เนาะมีเรือ ถ้าเกิดเรา รถเข้าไม่ถึงนะครับสำหรับของโรงพยาบาลวชิระเนาะเขาก็จะส่งเรือ ออกไปช่วย นะครับ มันมีเรือ อ่า อ่ะนี่นี่คือระบบของการแพทย์ฉุกเฉิน นะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะเวลาโทรมาปุ๊บหนึ่งหกเก้าเขาจะถามเลยนะครับ เกิดเหตุอะไรที่ไหนนะครับบางทีโทรไป ต่างจังหวัดนะครับ แต่เราอย่าโทรเองนะครับเอ้ยไม่ใช่เราอย่า เป็นคนที่มีคนโทรมาให้ช่วยโทรอย่างเงี้ยต้องแนะนำให้คนที่อยู่ที่เกิดเหตุเป็นคนโทร นะครับ เพราะบางทีมันมีระบบใหม่ เนาะเดี๋ยวเราจะดูระบบกัน นะครับ นี่นี่คือเบอร์หนึ่งหกหกเก้านะครับ โทรไปปุ๊บทั่วประเทศเลย นะครับ เฉพาะในประเทศไทย นะครับ ถ้าอยู่ต่างประเทศโทรไม่ได้นะเบอร์นี้ นะครับ ต้องโทรเฉพาะในประเทศไทยและทั่วประเทศเลย นะครับ เขาก็จะมีระบบตามนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่เลยนะครับ นี่ มีทั้งเรือนะครับ มีทั้ง เฮลิคอปเตอร์นะครับ แล้วก็มีทั้งรถพยาบาล นะครับฮอนี่ก็บินเฉพาะที่เข้าไปไม่ถึง อย่างเช่นอยู่พวกบนดอยอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นเราไปเกิดอุบัติเหตุแถว ดอยอะไรเดียที่รถเข้าไปไม่ถึงนะครับ ทางศูนย์ก็จะสั่งฮอให้บินไปช่วย นะครับ แต่ต้องเป็นวิกฤตเท่านั้นเนาะ ต้องฉุกเฉินเท่านั้นเลย นะครับ แล้วก็มีเรืออย่างที่เคยกล่าว อย่างเช่นรถเข้าไปไม่ถึงติดริมน้ำอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ใช้เรือ นะครับ เข้าไปช่วยนะครับ ทุกทุกทีมจะมีบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดเลย ขึ้นอยู่กับเลเวลของผู้บาดเจ็บ นะว่า เป็นเจ็บมากเจ็บน้อยนะครับ แบบนี้เลย อ่า อันนี้คือหนึ่งหกสี่หกนะครับ ของกรุงเทพมหานคร อ่า นี่หนึ่งห้าสี่ แล้วก็ถ้าเกิด ทั้งหมดทั้งมวลถ้ามันโทรไม่ติด มีอยู่เบอร์หนึ่งเบอร์อะไรครับ อ่า ถูกต้องครับ โทรไม่ติดแล้วหนึ่งเก้าหนึ่งเลย เพราะตอนนี้ พี่ตำรวจเขาก็ฝึกเหมือนเราเลย นะครับ สามารถส่งตำรวจเนี่ยออกไปช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนนะครับ สามารถห้ามเลือดได้ ตามแขนตามขาได้ นะครับ รวมถึง ซี พี อาร์ ได้ด้วย นะครับ นี่หนึ่งเก้าหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูระบบ อันนี้เป็นระบบใหม่เลยนะครับ ของ สถาบันเลยนะครับ เหมือนตามระบบชื่อเลย เอ็น ดี อี เอส นะครับ เหมือนเลยนะครับ เป็นระบบที่พอเราโทรมาปุ๊บ มันจะมีเมสเสจเข้าไป เพื่อให้สอง สองทีมเนี่ย คุยกันได้ ก่อนที่รถพยาบาลจะไปถึง อ่า เพื่อคนที่อยู่ที่เกิดเหตุสามารถช่วยเหลือได้ก่อน เพื่อให้ลด ความเสี่ยงนะครับ ลดความเสี่ยง นี่ดู ประมาณนี้
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เดินหน้ายกระดับแพลตฟอร์มดิจิทัลกลางด้านการแพทย์ฉุกเฉินภายใต้การนำของดรพิเชษฐ์หนองช้างเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยเหลือผู้ป่วยในสถานการณ์วิกฤต
อ่านี่เลย นี่นี่ท่านเลขายุคปัจจุบัน นะครับ
ผ่านฟังก์ชันต่างๆ บนระบบ เอ็นดี
อ่า
อี เอ็มเอส ที่ถูกพัฒนาขึ้นให้สามารถรับมือเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้อย่างทันท่วงที
อันเนี้ย มันจะเป็น
ช่วยให้ประชาชนรู้สึกอุ่นใจเสมือนมีทีมแพทย์อยู่เคียงข้างตลอดเวลา
อนาคตที่เราใฝ่ฝันก็คือ บางทีใครเคยโทรไปแล้วรถพยาบาลมาไม่ถูกไหม
เอส เอ็ม เอส Location Link บนระบบเอ็นดีอี
นะครับบางที
เอ็มเอส ถูกออกแบบมาเพื่อลดข้อจำกัดนี้อย่างตรงจุด
โทรไปปุ๊บ location ไม่ตรง
โดยหลังจากที่ประชาชนโทรแจ้งเหตุฉุกเฉินที่สายด่วนหนึ่งหกหกเก้า
อ่า นี่เป็นระบบใหม่เลย
เจ้าหน้าที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปยังโทรศัพท์ของผู้
นี่ ไม่ใช่ call center นะ
แจ้งพร้อมลิงก์สำหรับแชร์ตำแหน่งผ่านระบบ
นะครับ
จี พี เอส เมื่อผู้แจ้งคลิกลิงก์และอนุญาตให้ระบบเข้าถึงพิกัด ระบบจะส่งตำแหน่งแบบเรียลไทม์กลับไปยังศูนย์แจ้งรับเหตุทันที
อ่า อ่า
ด้วยฟังก์ชันนี้เจ้าหน้าที่สามารถทราบจุดเกิดเหตุได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะอยู่ในตรอก
ใช่ครับ
ซอกซอย หรือพื้นที่ห่างไกล
อ่า
ก็สามารถส่งทีมกู้ชีพไปยังตำแหน่งจริงได้ทันที โดยไม่ต้องเสียเวลาซักถามหรือคาดเดา ช่วยลดเวลาในการเข้าช่วยเหลือ ลดอัตราการเสียชีวิต และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการด้านการแพทย์ฉุกเฉิน แต่กลับกันในบางสถานการณ์การรู้พิกัดอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ
อ่า
โดยเฉพาะเมื่อผู้แจ้งเหตุไม่รู้จะช่วยผู้ป่วยด้วยวิธีเบื้องต้นอย่างไรให้ถูกต้องฟังก์ชันวิดีโอคอลบนระบบเอ็นดีอี
อ่า นี่ สมมติเราเป็นอาสาใช่ไหมครับ เราสามารถช่วยเหลือเบื้องต้นได้
เอ็มเอส จึงถูกออกแบบมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยการให้เจ้าหน้าที่สามารถวิดีโอคอลแบบเห็นหน้า
นี่อันนี้คือตัว ที่จะช่วยให้เรา ช่วยประชาชนได้ดีขึ้น นะครับ
และพูดคุยกับผู้แจ้งเหตุได้ทันทีผ่านลิงก์ที่ส่งไปทาง
นี่ ใครเคยดูข่าวไหม
เอสเอ็มเอสเช่นเดียวกับ
แถวใต้ที่เขาเริ่มใช้
เอส เอ็ม เอส Location Link เพียงผู้ใช้งานกดลิงก์เปิดกล้องและยืนยันการใช้งานก็สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้แบบเรียลไทม์
มันจะมี น้องอยู่ที่ศูนย์สั่งการ พอ ฝั่งตรงข้าม ยืนยันปุ๊บ หน้าจอมันจะเปิด เขาก็จะสามารถพูดคุยกันได้
ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถเห็นสภาพแวดล้อมของจุดเกิดเหตุ และสามารถประเมินอาการของผู้ป่วยได้จากภาพจริง
แล้วก็ช่วยแนะนำ
พร้อมทั้งให้คำแนะนำหรือสาธิตการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน
เราจะไม่ทิ้งคนไข้
เช่นการทำ ซี พี อาร์ หรือการจัดท่าผู้ป่วย
เผื่อเราเรียนมาแล้วลืม
เพื่อลดความผิดพลาดในการสื่อสารและเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตได้มากขึ้น
นี่เราโทรมาปุ๊บสามารถ ไอ้นี่ได้เลย
เพราะทุกชีวิตมีค่า และทุกวินาทีคือโอกาสรอด เอ็น ดี อี เอ็ม เอส ก้าวสำคัญของระบบการแพทย์ฉุกเฉินไทย
นี่นี่คือการพัฒนา
ที่พร้อมให้ความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม อี เอ็ม เอส for All การแพทย์ฉุกเฉิน เพื่อทุกชีวิต
อ่าอันนี้ครับ